ภาพสะท้อนการขัดขืนต่ออำนาจการปกครองอาณาจักรสยาม ที่แสดงออกมาในการตอบโต้ด้วยวิธีการก่อกบฏที่ได้เว้ามาในข้างต้นนั้น ถือเป็นการปะทะกับอำนาจของรัฐอาณาจักรสยามโดยวิธีการต่อต้านที่รุนแรง มีผลให้ต้องนองเลือดและก็เหตุสงครามเสียกำลังไพร่พลเป็นอันมาก ในขณะเดียวกันภายในราชสำนักแห่งกรุงเวียงจันทน์ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่หนึ่งกะได้เกิดภาพสะท้อนในการต่อต้านขัดขืนต่ออำนาจการปกครองและความคิดที่สิรวบรวมอาณาจักรเวียงจันทน์กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ทรงเจ้านันทเสนบุตรเจ้าสิริบุญสารซึ่งได้รับการสถาปนาจากราชวงศ์จักรี ให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ทำหน้าที่ปกครองอาณาจักรเวียงจันทน์ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่